สวัสดีครับผม ชื่ออัชฌานนท์ บุญเทพครับ อ่าทำเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านน้ำริน หมู่สิบ ตำบลขุนควน อำเภอปง จังหวัดพะเยาครับ แรงจูงใจในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ ผมมีความศรัทธาในในหลวงรัชกาลที่เก้า ใน ส่วนของ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ ก็เลย ลางานออกมาเลยครับ เพื่อที่จะมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่เลย พอดีว่ามีมีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่ครับผม หลังจากที่มาแล้วก็คืออ่ามาดูพื้นที่นะครับ มาดูพื้นที่ว่าจะทำอะไรได้บ้าง เพราะตอนนั้นยังไม่ได้มีอะไรสักอย่างเลย โครงสร้างพื้นฐานไม่มีอะไรเลย มีแต่มีแต่ที่ดินเปล่าๆอะครับ อ่าที่ดินรกๆ แล้วก็มาก็ มาสังเกตดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างที่ดินน่ะอ่าถ้าขุดบ่อขุดสระเนี่ยน้ำจะอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สังเกตดูก็เออน้ำอยู่ก็เลย ลงมือลงมือขุดครับ มีทั้งที่เป็น สระน้ำแล้วก็มีทั้งร่องมะพร้าวด้วยครับ ก็ทำมาแล้วสี่สี่ปีกว่าครับ อ่า มะพร้าวน้ำหอมเริ่มติดลูกแล้วครับผม
อ่าตลาดเราส่งที่ไหนบ้างครับ
ตลาดอ่าเนื่องจากผลผลิตเรายังออกไม่เยอะครับ อย่างในขุนควนเนี่ยถ้าเป็นผลไม้อย่างเงี้ยอย่างน้อยหน่าผมปลูกน้อยหน่าไว้อย่างเงี้ยครับ มีผลไม้เนี่ยอ่า แค่ลง เฟซบุ๊ก แป๊บเดียว ก็มีคนจองหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ คืออ่าตลาดเนี่ยหาไม่ยากครับ ครับ
ครับ